เจ้าหน้าที่ประกาศเร่งการจับกลุ่มนักธุรกิจพันล้านโกต๊อกนะครับเครือข่ายค้ามนุษย์ตำบลปาดังเบซาหนึ่งในผู้ต้องหาคนสำคัญที่ล่าสุดพบเบาะแสว่าหลบหนีไปมาเลเซียและบอกว่าเตรียมที่จะออกหมายจับข้าราชการอีกหลายคนก่อนจะสรุปสำนวนส่งกับอัยการสูงสุดก่อนสิ้นเดือนนี้ครับ พลตำรวจตรีปวีณ พงศ์สิรินทร์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 หัวหน้าฝ่ายสืบสวนเปิดเผยว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งติดตามจับกุมนายสุพัฒน์สันติปิยกุลหรือว่าโกต๊อกนักธุรกิจพันล้าน ชาวตำบลปาดังเบซาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาหนึ่งในผู้ต้องหารายสำคัญคดีค้ามนุษย์และฟอกเงินเครือข่ายตำบลปาดังเบซาที่ยังคงหลบหนีล่าสุดพบเบาะแสว่าหนีเข้าไปกบดานในประเทศมาเลเซีย และจากการตรวจสอบเส้นทางการเงินนะครับพบว่ามีเงินหมุนเวียนในบัญชีนับพันล้านบาท โดยได้ประสานกับเจ้าหน้าที่ประเทศมาเลเซียให้ช่วยติดตามจับกุมตัวกลับมาดำเนินคดีแล้วครับ นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังเตรียมออกหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มเติมอีกหลายคนด้วยกันเนื่องจากมีพยานหลักฐานเชื่อมโยงไปถึง ในจำนวนนี้เป็นข้าราชการพลเรือนรวมอยู่ด้วยและก็ยืนยันว่าไม่ได้มีการกลั่นแกล้งใครและพร้อมให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายทุกอย่างยึดตามพยานหลักฐานทั้งหมดครับ